สบายดีสบายดี พี พี เอฟ ซี เบิร์ทุกคนเด้อนี่ตอนนี้ก็อยู่กับน้องหนิงที่ช่องหนิงสาวลาวเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้น้องหนิงก็ได้มาเปิดคลิปอยู่ที่เฮือนครัวเนาะ อ่ามื้อนี้น้องหนิงก็สิมาเฮ็ดเวียกเฮือนท่าแม่เนาะแล้วก็แต่งกินท่าเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นหั้นได้ไปตัดไม้เนาะทุกคนไปตัดไม้มา เอามาจากเฮ็ดไม้ขี้ตอกอ่ามื้ออื่นนี้สิไปอ่ามัด ไปอ่ามัดเฟืองเนาะที่ซื้อนำกระเจ้าเนาะทุกคนไป ตอนนี้น้องหนิงกับสิพาพี่ เอฟ ซี ไปเบิ่งการนึ่งข้าวนึ่งข้าวที่อ่าที่ประเทศลาวเนาะน้องหนิงก็เคยเฮ็ดคลิปอ่าเฮ็ดเวียกเฮือนให้พี่ๆเบิ่งเลยเนาะ มื้อนี้น้องหนิงก็สิมานึ่งข้าวกับอ่ากับ อ่าแต่งกินเนาะทุกคนเนาะไปไปเบิ่งกันเลยว่าน้องหนิงสิเฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้เนาะแล้วก็ ตอนก่อนอื่นเราก็จะไปนึ่งข้าวก่อนเนาะทุกคนเนาะหลังจากที่นึ่งข้าวแล้วแล้วเราก็จั่งสิไปแต่งกินเนาะไปไปเบิ่งวิธีนึ่งข้าวกันเลยเนาะไป นี่เนาะทุกคนตอนนี้เราก็สิมานึ่งข้าวดังไฟเลยเนาะ เอาฟืนใส่ ตอนนี้เราก็จะมาอ้อยไฟด้วยยางติดรถเนาะทุกคน เราบ่มีไม้แป๊กบ่ได้ไปตลาดเนาะ ไม้แป๊กอยู่ตลาดเพิ่นจะเฮ็ดขายเนาะแต่ว่าเราบ่ได้ไป แล้วก็บ่ได้ซื้อ ส่วนหลายก็มีแต่เอายางติดรถนี่เนาะ เอายางติดรถอ้อย เราก็เอาไม้ตามให้มันติดเนาะ นี่เนาะทุกคน ตัวนี้มันก็ลุกแล้วเนาะเราก็จะทา ไฟติดแล้วก็จะเอามาเอาให้เขามาหวดเนาะ นี่เนาะ เราดางไว้แล้วก็ป้าเฮออันมันลุกขึ้นแล้วก็ให้อายอ่า ยางที่รถอันคิวหันออกก่อนเนาะทุกคนแล้วเราก็จังมาดัง จังค้างให้เข้าเนาะ นี่ ในประมาณนี้แล้วเราก็สิไปอ่าข้างหม้อนึ่งเนาะทุกคนไป นี่เนาะทุกคนตอนนี้เราก็ดังไฟลุกแล้วเนาะตอนนี้เราก็สิเอาอ่าตอนนี้น้องหนิงก็สิเอาอันหม้อนึ่งไปใส่น้ำเนาะแล้วก็เอามาข้างไว้แล้วก็ไปนั้นก็เอาเข้ามาหวดเนาะทุกคนเนาะไปไปติดตามกันเบิ่งเบิ่งกันเลยเนาะทุกคนเนาะว่าการนึ่งข้าวของน้องของน้องหนิงสิเป็นจังใดเนาะไปนี่เนาะทุกคนตอนนี้เราก็สิมาหวดข้าวเนาะทำอิฐเราก็สิมาแปลงตัวที่อันหองเขาไม้นี่เนาะไม้ตัวนี้เนาะเราก็สิมาแปลงให้มันซื่อๆก่อนแล้วก็เอาตัวนี้ลงแล้วก็เอาน้ำล้างแล้วก็ถอกน้ำเข้าตัวนี้ออกเนาะทุกคนเอาน้ำมาไม่ล้างมันก่อนทำแบบนี้เนาะแล้วก็เอาตักน้ำใส่แล้วก็หวดได้เลยตักน้ำใส่นี้ก็เอาเข้าใส่ไหเขาห้องก็เจ้าห้องว่าหวดเข้าเนาะแบบนี้เนาะนี่นี่เนาะจากนั้นเราก็จะเอาน้ำมาล้างตัวนี้อีกเนาะเราก็จะจะปะเอ่อจะปะให้มันสะเด็ดน้ำเนาะทุกคนแล้วก็เอาไปใส่ให้เขาเลยเนาะนี่เนาะทุกคนตอนนี้เราหวดแล้วแล้วเราก็จะเอามาใส่เลยเนาะเอามาค้าใส่เลยเราก็จะเอาผ้าอันนี้ใส่เพื่อบ่ให้อายมันออกเนาะให้ข้าวสุกไวเราก็จะเอาไม้ถูจักจัก ส่ำนี้เลยเนาะทุกคนเนาะจากนั้นเราก็สิอ่าไปเอาข้าวเย็นมาจกใส่เนาะจกใส่แล้วก็เอาอันเดปกไว้นี่เนาะไปเอาข้าวเย็นมาจกเลย นี่เนาะทุกคนตอนนี้น้องหนิงได้จกข้าวเย็นแล้วแล้วเนาะ เราก็สิเอาไปใส่นี่เนาะแล้วก็เอานั้น งวมไว้แล้วก็สิไปล้างถ้วยเนาะ ล้างถ้วยแล้วแล้วก็กวนเหือเนาะหลังจากนั้นก็สิท่าให้อ่าให้ข้าวสุกเนาะแล้วก็น้องหนิงก็สิมาแต่งกินเนาะ เอาอันนี้งวมไว้เนาะ น้องหนิงต้องขออภัยเนาะทุกคนเพราะว่าน้องหนิงเปิดน้ำปะไว้เนาะเสียงมันจะดังแฮงเนาะทุกคนไป ตอนนี้น้องหนิงขอตัวล้างถ้วยก่อนเด้อทุกคน นี่เนาะ ตอนนี้น้องหนิงได้หวีข้าวแล้วแล้วก็สิมาเกียมเครื่องเอ็ดอ่า อบปลาเนาะ นี่เนาะน้องหนิงก็สิ เอาหัวขิงไคเสื้อแล้วก็ใบขี้หูดหรือว่าใบมะกรูดเนาะทุกคนเนาะแล้วก็มีหัวหอมแดงแด่แล้วก็สิตำเครื่องใส่เนาะทุกคนเนาะน้องหนิงขอตัวตำเครื่องก่อนเด้อ นี่เนาะทุกคนน้องหนิงก็สิเอาอันหัวขิงไคมากับบักเผ็ดเนาะแล้วก็เอา แป้งนัวใส่ผงชูรสเนาะ แล้วก็เกลือน้อยนึง แล้วก็มาตำ ใส่มะเขือแห้งให้มันหอมเนาะทุกคน ประมาณนี้แหละ แล้วก็เอาใส่นี่เลย เอาใส่หม้อที่เราสิเฮ็ดอบหั้นเลยเนาะ นี่ หม้อของเรา นี่ เอามะเผ็ดใส่เด้อเนาะ มะเผ็ดอ่อนเด้อทุกคน ปลูกอยู่สวนหลังบ้านเองเนาะ นี่ นี่เนาะ เอาน้ำใส่เนาะ น้ำดื่มเด้อทุกคน ตรงนี้ไปเอามา นี่เนาะ ใส่อีกหน่อยนึง นี่ แล้วก็เอาน้ำปลา พอแล้ว ย่านเค็ม นี่ เราก็จะเอาะให้น้ำมันแห้งไปเลยเนาะทุกคน เอาผงนัวใส่อีกหน่อยนึง นี่ ไปทุกคนไปค้างกันเลย ไป นี่เนาะ ไปไปค้างกันเลยเนาะ นี่เนาะทุกคน ท้าไปเบิ่งตอนมาสุกเลยเนาะว่าหน้าตามันจะเป็นจังไดเนาะไป นี่เนาะทุกคน ตอนนี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็สิมาตักออก นี่ เอาหมุน นี่เนาะ <coughs> นี่เนาะทุกคน นี่นะมาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อทุกคน นี่เนาะทุกคน ตอนนี้น้องหนิงก็ได้เฮ็ด อ่าแต่งกินแล้วเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้น้องหนิงก็จะขอตัวลาปิดคลิปไว้ไปเพียงเท่านี้เนาะถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหนิงเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมเข้ามาเบิ่งเนาะ โอเคเนาะที่สำคัญก็อีกอย่างหนึ่งก็แม่นอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะทุกคนเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากน้องหนิงเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้น้องหนิงก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย